あなた。
คุณคะ
あなた。
คุณคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังบังคับหัวหน้ายาโคในร่างซอมบี้นะฮะ สถานที่เนี่ยก็ น่าจะเป็นแลบลับของอมาเทราสึเนาะ
そうです。
ใช่ครับผมยูมะครับ
僕はユーマです。所長、
หัวหน้า
わかりますか？
เข้าใจผมหรือเปล่าครับ
心配いらねえって。
ไม่ต้องห่วงไปแล้วครับ
オイラは超一流の超探偵だぜ。
ผมน่ะเป็นสุดยอดยอดนักสืบนะ รับรองเลยว่าจะไม่ก่อปัญหาให้หัวหน้าแน่นอนครับ
所長たちに迷惑かけたりしねえよ。
อันนี้มันเหมือนกับว่าพอโดนแสงอาทิตย์แล้วความทรงจำก็เด้งเข้ามาในหัวประมาณนั้นละมั้ง จากที่เห็นความทรงจำเกี่ยวกับยูมาเมื่อกี้เนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นฉากต่อจากเหตุการณ์ตรงนั้นปะ
報酬次第だ。
ก็ขึ้นอยู่กับค่าจ้างแหละนะ หมายถึงว่าหลังจากที่หัวหน้ายาโคในร่างซอมบี้เอาหลักฐานไปให้ยูมาแล้วเนี่ย และหลังจากนั้นหัวหน้าก็ เดินแยกไปของหัวหน้าเองไงแล้วเราไม่ได้ตามมาไงใช่ปะตอนนั้นน่ะ อันนี้อาจจะเป็นฉากต่อจากตรงนั้นมั้งผมเดานะ อุ้ย ตกบันได
あなた。
คุณคะ
所長、
หัวหน้า
しっかりしてください。
ทำใจดีๆเอาไว้นะคะ
少し
ผมก็แค่
道に迷って。
หลงทางนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เติบโตขึ้นเลยสินะเนี่ย
待っていたわ。
กำลังรออยู่เลยล่ะ คุณคะ ขอบคุณนะ คุณนักสืบของฉัน 5 ปีก่อน
悪いが
โทษทีนะ
今日限りでここを辞めさせてもらう。
ฉัน ขอถอนตัวแล้วกัน
ちょっと待ってくれよ。
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันสัญญานะ
給料なら明日までに何とかするから。
จะหาทางเอาเงินมาจ่ายนะให้ได้ภายในพรุ่งนี้อ่ะ
やっぱり明後日まで。あ、いや、
ไม่สิ ขออีก2 วันไม่สิอาทิตย์หนึ่ง
1 週間。あと1週間待ってくれ。
ขออีกอาทิตย์หนึ่งนะ
金の問題じゃないんだよ。
ปัญหามันไม่ใช่เรื่องเงินหรอก
見ろよ、この街を。
ดูนี่สิ เมืองนี้น่ะ
何もかも変わったんだ。
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ
探偵なんて
ไม่มีใครต้องการนักสืบแล้วล่ะ
誰にも必要とされていないんだよ。
そんなことはない。
เรื่องนั้นไม่จริงหรอกแต่เพราะเมืองมันใหญ่ขึ้น
街が大きくなったせいで困っている人たちの姿が見えにくくなっただけだ。
เราก็เลยไม่ค่อยได้เจอกับคนที่ประสบปัญหาแค่นั้นแหละ
今でも俺たちの助けを必要としている人たちはいる。
กระทั่งตอนนี้เนี่ยก็ยังมีผู้คนอีกมากมายต้องการให้เราช่วยนะ
そんなやつどこにいるんだ。
แล้วคนที่ว่าพวกนั้นอยู่ไหนกันล่ะ
もう一月も客なんて来てないんだぞ。
พวกเราน่ะไม่มีงานกันมาเป็นเดือนแล้วนะ
困ったことがあれば
ถ้ามีใครลำบากอะไรเนี่ยก็คงจะไปขอร้องให้อามาเทราสือช่วย
アマテラス社に頼めばいい。アマテラス社なら何でもしてくれるぜ。
พวกเขาน่ะทำได้ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ
誰がわざわざ探偵なんか頼るんだよ。
ในเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยจะมาพึ่งพานักสืบทำไมกันเล่า
でもこの町は
แต่ว่าเมืองนี้น่ะ
俺たちの町だろ。
เป็นเมืองของพวกเราไม่ใช่เหรอ
俺たち以外に誰が守れる。
ถ้าไม่ใช่พวกเราแล้วใครกันล่ะที่จะคอยปกป้องน่ะ
お前、
นี่นาย
いつまで夢見てんだ。
จะฝันกลางวันไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ
俺たちの町だって。
เมืองของพวกเราอย่างนั้นเหรอ
この町はもう
ที่นี่น่ะ
アマテラス社のものなんだよ。
ตกเป็นของอามาเทราสือไปแล้ว
それでも
ถึงอย่างนั้นเนี่ย
一緒にこの町を守っていこうって
เราก็สัญญากันเอาไว้แล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะปกป้องเมืองนี้ไปด้วยกันน่ะ
約束したじゃないか。
一体何から街を守ろうって言うんだ。そんなこと
ปกป้องจากอะไรกันล่ะ ไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะ
保安部に任せときゃいいんだよ。
ผู้รักษาความสงบก็จัดการได้
アマテラス社の保安部はかなり高級らしいぜ。
ฉันได้ยินมาว่าทางอมาเทราสึเนี่ย
俺もそのうち面接受けようと思ってる。
ให้เงินกับผู้รักษาความสงบเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะฉันก็หวังว่าพวกเขาจะเรียกฉันไปสัมภาษณ์เร็วๆนี้
なあヤコ、
ยาโค
悪いことは言わない。
ฉันไม่อยากพูดแบบนี้หรอกนะแต่นายอะ
探偵なんてやめてお前もまともになれ。
เลิกเป็นนักสืบ แล้วไปหางานจริงจังทำซะเหอะ
俺がまともじゃないって言うのかよ。
นี่นายจะสื่อว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่งานจริงจังอย่างนั้นเหรอ
なあ、
เออ
どうかしてるね。
ฉันว่านายอะบ้าไปแล้ว
いいか、
ฟังให้ดีนะ
二度と俺に構わないでくれよ。
จากนี้ไปอย่ามายุ่งกับฉันอีกล่ะ
保安部に入るのに
ฉันไม่อยากให้นายมาถงแข้งถงขาฉันตอนที่ฉันพยายามจะเข้าร่วมกับผู้รักษาความสงบนะ
足を引っ張られたくないからな。
おい！
นี่
とうとう一人か。
เหลือตัวคนเดียวแล้วเหรอเนี่ย
おい、
เฮ้ย
所長さんよ。
คุณหัวหน้า
あ、
いつになったら家賃を払うつもりだ？
เมื่อไหร่แกจะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าได้สักทีวะ
すみません。
ขอโทษด้วยครับ
今、
ตอนนี้กำลังพยายามหาเงินอยู่นะครับ
金を集めてるところで。
先週も同じこと言ってたじゃねえか。
อาทิตย์ที่แล้วแกก็พูดแบบนี้นี่หว่า
今日中に金を持ってこられないなら
ถ้าเอาเงินมาจ่ายไม่ได้ภายในวันนี้เนี่ย
予定通りアマテラス社にここを譲り渡す。てめえなんかに貸してるより
ฉันจะขายตึกนี้ให้อามาเทราสึตามที่ฉันตั้งใจไว้ พวกเขาเนี่ยคงให้เงินดีกว่าปล่อยตึกให้คนอย่างแกเช่าแน่ๆล่ะนะ
よっぽど金払いがいいしな。
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
今日中になんとか。
จะลองทำอะไรสักอย่างภายในวันนี้
やっぱり
แต่
今月中でなんとかなりますね。
ยังไงช่วยรอให้ถึงสิ้นเดือนก่อนไม่ได้แล้วครับ
ならねえよ。
ไม่รอแล้วโว้ย
はあ。
夜行探偵事務所の人間か。
คนของสำนักงานนักสืบรัตติกาลสินะ
はい。
ครับ
この人物を探している。
ฉันกำลังตามหาคนคนนี้อยู่เนี่ย
手付金で10万、
จะวางเงินให้ก่อน 100,000 แล้วจะหาเป้าหมายเจอพร้อมพาตัวมาให้ฉันได้จะจ่ายให้ทั้งหมด1
見つけて連れてくれば100万。
ล้าน
いかがかね。
ว่าไงล่ะ นะ
100 万？
1 ล้าน
やりますやります。
ยินดีแล้วครับขอรับงานนะครับ
やらせていただきます。
その女は
ผู้หญิงคนนั้นในตอนนี้ก็ทำงานให้กับแลบของบริษัทอามาเทราสึ
現在アマテラス社の研究所に所属している。
アマテラス社
อามาเทราสึอีกแล้วเหรอ
ですか。それはまた厄介な。
น่ารำคาญชะมัด
問題でも
มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ
それなら他を当たるが。
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปจ้างคนอื่นนะ
いえ、
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นครับ
全く問題ありません。
พวกอามาเทราสึน่ะก็แค่ขี้ๆแค่นั้นเอง
アマテラス社なんかクソくらいですよ。
よろしい。
พูดได้ดี
その女を見つけ次第
ถ้าเจอผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ติดต่อหาฉันด้วยล่ะ
連絡をくれ。
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ แต่ก็ขอถามว่าเป็นข้อมูลหน่อยนะครับ
参考までに伺いますけど、この女を見つけてどうするんです？
ถ้าเกิดว่าผมเจอตัวผู้หญิงคนนั้นแล้ว คุณจะทำยังไงกับเขาต่อล่ะครับ
余計な詮索はしないこと。
อย่ามาถามอะไรไม่เข้าเรื่องนะ
100万もあれば
เงินล้านหนึ่งเนี่ย
半年分の家賃になるぞ。
จ่ายค่าเช่าได้6 เดือนเลยนะ
こりゃ運が向いてきた。
ในที่สุด โชคก็เข้าข้างฉันแล้วงั้นสินะ
早速仕事に取り掛かろう。
เริ่มงานเลยก็แล้วกัน
あの女で間違いない。
เป็นผู้หญิงคนนั้นไม่ผิดแน่ อ๋อ
あの、
เออ
いい天気ですね。
วันนี้เนี่ย อากาศดีจังเลยนะครับ
雨だけど。
แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะ
え、
เอ๊ะ
ああ、雨が好きなんで。
ผมน่ะชอบฝนนะครับ
やっぱり
เอาเป็นว่าพูดตามตรงเลยแล้วกัน
正直に言うよ。俺は探偵だ。
ผมน่ะเป็นนักสืบ
人から頼まれて
มีใครบางคนจ้างให้ผมตามหาคุณนะครับ
あんたを探してた。
ふん、
อ๋อ
そう。
งั้นเหรอ
ま、大体察しがついたわ。
ก็พอจะเข้าใจเหตุผลอยู่หรอกนะ
あなたの依頼主についてもね。
และผู้ว่าจ้างของเธอเป็นใครเนี่ย ฉันว่าฉันก็พอเดาได้อยู่
で、
แล้วจะติดต่อหาเขาเดี๋ยวนี้อย่างนั้นเหรอ
今から連絡するの？だったら私はすぐに出ていくけど。
ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงต้องขอไปเดี๋ยวนี้แล้วนะ
待ってくれ。
เดี๋ยวก่อน
くそ、
โถ่เว้ย
俺は何をやってるんだ。
นี่ฉันทำบ้าอะไรอยู่กันล่ะเนี่ย
とっとと依頼主に連絡すればよかった。
เมื่อกี้น่าจะโทรหาผู้ว่าจ้างไปเลยไม่ใช่เหรอ
その
คือว่า
依頼主は何者なんだ。
ผู้ว่าจ้างของผมเนี่ย เขาเป็นใครเหรอครับ
なんだか普通じゃない感じだった。
เขาดูไม่ใช่คนปกติทั่วไปอ่ะ
俺は
ผมน่ะ
この町を守りたくて探偵をやってる。
ทำงานเป็นนักสืบเพราะว่าอยากจะปกป้องเมืองนี้
もしあいつらが犯罪者なら
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอาชญากรเป็นคนไม่ดีแล้วก็
協力はできない。
ผมก็ไม่คิดจะร่วมมือกับเขาหรอก
たとえ依頼であってもだ。
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ว่าจ้างก็เถอะ <laughs>
なんで笑う？
ทำไมเดี๋ยวหัวเราะกันล่ะนั่น
こっちは真剣に仕事してるんだぞ。
เรื่องนี้เนี่ยผมจริงจังนะ
ごめんなさい。
ขอโทษด้วยค่ะ
随分と
ฉันก็แค่ทึ่งที่หัวความคิดของคุณมันสนิมเขรอะขนาดนั้น
頭の中が錆びついてるなと思って。
それは褒め言葉として受け取っておこう。
อันนั้นเนี่ย จะขอคิดซะว่าเป็นคำชมแล้วกันนะครับ
全然褒めてないから。
นั่นไม่ได้ชมหรอกนะ
ま、でも
แต่ก็
アンティークにはアンティークなりの味があるわよね。
ของโบราณเนี่ยก็มีเสน่ห์ของมันอยู่แหละเนาะ
アンティーク。
ของโบราณ
あなたの依頼主は
ผู้ว่าจ้างของเธอเนี่ยคงจะมาจาก
おそらくうちの研究所のライバル組織ね。
องค์กรแลบคู่แข่งของเราเนี่ย
ヘッドハンティングってやつ。
คงจะเป็น Headhunter นั่นแหละนะ
珍しい話じゃないわ。
มันไม่ใช่เรื่องแปลกขนาดนั้นหรอก
引き抜きの話はあっちこっちから来てる。
ฉันเองเนี่ย ก็ได้รับข้อเสนออยู่บ่อยๆเลยล่ะ อธิบายเพิ่มเติมเนาะ Headhunter ในบริบทนี้เนี่ยความหมายน่าจะหมายถึงเป็นแผนกหาคนนะฮะ อารมณ์เหมือนกับเป็นหน่วยหาพนักงานเทพๆมาให้องค์กรน่ะประมาณนั้น
中には強引なものもあるし、
บางคนเนี่ยก็ใช้วิธีบังคับกัน
あなたのような探偵を雇う場合もあるってことね。
อย่างไปจ้างนักสืบมาตามหาแบบเนี้ย
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
あんたは
ก็เพราะว่าคุณเป็นนักวิจัยอยู่ที่บริษัทอมาเทราสึ
アマテラス社の研究員らしいな。
そうよ。
ใช่
正直言って
แต่เอาจริงๆเนี่ย
あんまりいいところじゃないけどね。
ที่นั่นมันก็ไม่ใช่ที่ทำงานที่ดีขนาดนั้นหรอกนะ
上司は性格悪いし、
หัวหน้าก็นิสัยไม่ดีสุดๆ เพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ยแทบไม่มีใครได้ทำงานอย่างมีความสุขหรอกนะ
同僚はみんな鬱屈してるし。でね、自分の研究がうまくいかないものだから、
แล้วก็นะ เวลาที่งานวิจัยเข้าไปได้ไม่สวยเนี่ย
私にマグカップを投げつけて怒鳴るの。
เขาก็จะมาตะคอกแล้วก็ปาแก้วใส่ฉัน
この前なんか。
และเมื่อวันก่อนเนี่ยนะ
そう、私の研究が成功すれば
ใช่ ถ้าเกิดว่างานวิจัยของฉันประสบความสำเร็จแล้วก็
再生医療に新しい道が開けるわ。
มันก็จะเป็นการเปิดโลกใหม่ของวงการทางการทำยารักษาเลยล่ะ
まだまだ開発途中なんだけど、
ยานั่นน่ะยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาณ
その薬を飲むだけで
ตอนนี้ก็สามารถซ่อมแซมเซลล์ประสาท
神経細胞を修復することができるの。
โดยการดูดซึมเข้าไปในร่างน่ะ
それってすごいことなのよ。
สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะเห็นภาพเลยใช่ไหม
わかってる？
あ
อ้อ
あ、いや、
เออไอ้เรื่องยากๆพวกนั้นผมไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ
詳しいことはよくわからないが、
แต่
研究内容を
คุณจะมานั่งเล่าเรื่องงานวิจัยให้ผมฟังเนี่ยมันจะดีเหรอครับ
俺が喋っても大丈夫？そういうのって
ไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันต้องเก็บเอาไว้เป็นความลับเหรอครับ
秘密扱いだぞ。面倒に巻き込まれるのだけは勘弁してくれよ。
ถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากมาซวยทีหลังนะครับที่ไปรู้ความลับอะไรเข้าอ่ะ
あ、
อะ
いけない。
แย่ละสิ
まあいいか。
แต่ก็ช่างมันเถอะ
あなたが人に話さなきゃいいだけだし。
ขอแค่คุณไม่ไปบอกคนอื่นต่อก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
探偵さんならそういうのは得意でしょ？
ถ้าเป็นคุณนักสืบแล้วก็คงถนัดเรื่องแบบนั้นใช่ไหมล่ะ อันนี้น่าจะหมายถึงเรื่องเก็บความลับอะเนาะ
もちろん。
แน่นอน
それじゃ私がここにいるってことも黙っておいてくれる？
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรื่องที่ฉันอยู่ที่นี่ก็ช่วยเงียบเอาไว้ได้ใช่ไหมคะ
ああ、
อ๋อ
もちろん。っ
แน่นอน
て、
เฮ้ย
いやいやいや、
เดี๋ยวสิ
待てよ。
เดี๋ยวก่อนนะ
依頼主に嘘をつけって言うのか。
นี่จะขอให้ผมไปโกหกผู้ว่าจ้างอย่างนั้นเหรอ
それはまた別問題だろ。
เรื่องนั้นน่ะมันคนละเรื่องกันนะครับ
なんで？
ทำไมอ่ะ
適当に見つからなかったとでも言っておいてくれたらいいだけでしょ？
คุณก็บอกเขาไปว่าคุณหาฉันไม่เจอก็ได้ไม่ใช่เหรอ
俺は仕事でやってるんだぞ。
นี่เนี่ยเป็นงานของผมนะ
依頼主が犯罪者ならともかく、
ถ้าเกิดว่าผู้ว่าจ้างเขาเป็นคนไม่ดีเป็นอาชญากรมันก็ว่าไปอย่าง
ただのヘッドハンティングだぞ。
แต่เป็น Headhunter เนี่ย
黙っておく理由がない。
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องเงียบเอาไว้หรอกนะครับ
仕しかもこっちには生活がかかってるんだ。100 万だぞ、100 万。
อีกอย่าง งานนี้เนี่ยมีงบประมาณการใช้ชีวิตของฉันเป็นเดิมพันเชียวนะเงินล้านหนึ่งเลยนะเงินตั้งล้านหนึ่ง
私が嫌だって言ってるんだから、
ก็ฉันไม่ชอบแบบนั้น
それを尊重してよ。
เคารพความต้องการของฉันสักหน่อยไม่ได้เหรอ
私はこの町の人間よ。
ฉันน่ะ
町を守りたいなら、
ก็เป็นคนของเมืองนี้นะ
まず私を守ってよ。
เมื่อกี้คุณบอกว่าอยากจะปกป้องเมืองนี้ไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นก็เริ่มจากปกป้องฉันก่อนสิ
いや、
เดี๋ยวสิไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะ
しかし。
そもそも私がアマテラス社なんかに所属してるのは
เดิมทีเนี่ย ที่ฉันทำงานให้บริษัทอมาเทราสึก็เพราะว่าฉันเป็นคนเมืองนี้นะ
この町出身だからよ。この町にいたくてアマテラス社を選んだ。
ฉันน่ะอยากจะอยู่ที่เมืองนี้ฉันก็เลยเลือกทำงานกับพวกเขา
だから他には行きたくないの。
ฉันน่ะไม่อยากไปทำงานที่อื่นหรอกนะ
あなたもこの町の出身なら
ถ้าเกิดว่าคุณเองก็เป็นคนเมืองนี้เนี่ย
それがわかるでしょ？
คุณก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกของฉันไม่ใช่เหรอ
あんたもここの生まれなのか。
แสดงว่านี่คุณเองก็เกิดและเติบโตมาที่นี่เหมือนกันสินะ
お金のために私の人生を売るのか、
คุณยินดีขายฉันเพื่อเงินจริงๆเหรอ
それとも
หรือว่าคุณจะเลือกปกป้องฉันที่เป็นชาวเมืองนี้กันล่ะ
この町で生まれた人間を守るのか。どっちが探偵さんの仕事なのかしら。
คุณคิดว่าอันไหนกันล่ะคืองานที่แท้จริงของคุณนักสืบนะ
やっぱり話しかけるべきじゃなかった。
ว่าแล้วเชียวรู้งี้ไม่น่าคุยกับเขาแต่แรก
こんなこと言われて
พอได้ฟังเขาพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย
彼女を売れるか？
จะหักหลังเขาได้ยังไงกันเล่า
それが探偵のやるべきことなのか？
นั่นน่ะ คือสิ่งที่นักสืบควรทำใช่ไหมล่ะ
わかった。
เข้าใจละ
とりあえず今日のところは退散する。
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะปล่อยคุณไปแล้วกันแต่
だが今の職場にも
เมื่อกี้คุณก็บอกว่ากับที่ทำงานที่เป็นอยู่เนี่ยคุณก็ไม่ได้มีความสุขกับมันไม่ใช่เหรอ
不満はあるんだろ？君の方でも
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
この話について考えてみてくれ。
ถ้าเกิดว่าเขามาเสนองานให้จริงๆผมว่าคุณก็ควรจะลองคิดดูนะ
何度来られても考え直すことなんてないけどね。
ไม่ว่าเขาจะว่ายังไงฉันก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกนะ
だって私、
ก็เพราะว่าฉันน่ะรักเมืองนี้มากๆนี่นา
この街が好きだもの。
そうか。
งั้นเหรอ
俺もこの街が好きだから
ฉันเองก็รักเมืองนี้เหมือนกันเพราะอย่างนั้นก็เลยทำงานเป็นนักสืบ
探偵をやってる。
โถเว้ย
俺の100
เงินล้าน
あ、
อ๋อ
あんたは。
นี่คุณ
見つけたぞ。
หาตัวเจอแล้ว
危ない！
อันตราย
今のうちに逃げろ。
รีบหนีไปซะ
ヘッドハンティングの意味が違うぞ。
เฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยมันต้องไม่ใช่ Headhunter แบบนี้ดิ
こちら。
貴様、
แก
何のつもりだ。
ที่คิดจะทำอะไรกันแน่นะ
この街で好き勝手させるわけにはいかないんだよ。
จะไม่ปล่อยให้แกทำอะไรตามใจชอบในเมืองนี้ได้หรอกนะ
俺はこの金井家
เพราะว่าฉันน่ะ
唯一の探偵だからな。
คือนักสืบเพียงคนเดียวของเขตคานายยังไงล่ะ ตกลงแล้วเหมือนว่าจะไม่ใช่ Headhunter ที่ว่ามาตามหาพนักงานแต่ว่าเป็น Headhunter ที่ล่าหัวจริงๆแล้วมั้งนะ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นแบบนั้นไป
ここから見る風景も見納め。
นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้ดื่มด่ำกับวิวสวยๆพวกนี้แล้วล่ะมั้ง
いてて。
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ここに探偵事務所があるって聞いたから。
ฉันได้ยินมาว่าสำนักงานนักสืบอยู่ที่นี่
大丈夫？その傷。
เป็นอะไรหรือเปล่า แผลพวกนั้นน่ะ
大丈夫そうに見えるか？
สภาพนี้เนี่ย มันดูเหมือนไม่เป็นไรไหมล่ะ
あんたのおかげで俺は全身傷だらけ。
ที่ต้องเจ็บตัวขนาดนี้เนี่ยก็เพราะคุณนั่นแหละ เงินผมก็อดได้
依頼料を失うどころか、
แถมยังถูกบังคับให้ต้อง
喫茶店から弁償代払えってさ。
จ่ายค่าเสียหายให้ที่คาเฟ่นั่นอีกอะ
仲間もみんないなくなった。
พวกพ้องก็ถอนตัวไปหมดแล้ว
もう何も残ってない。
ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ
なんていうか、
ว่าไงดีล่ะ คือว่า
ごめんなさい。
ขอโทษด้วยนะคะ
何しに来たんだよ。
แล้วมาที่นี่ทำไมอ่ะ
もう依頼主はどっか行った。
ไอ้ผู้ว่าจ้างคนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว
あんたには用はない。
ฉันน่ะก็ไม่มีธุระอะไรกับเธอแล้วนะ
ねえ、いつまで探偵なんかやってるの？
นี่ จะดึงดันเป็นนักสืบไปถึงเมื่อไหร่นะ
いくら町のためでも
ถึงจะบอกว่าทำเพื่อเมืองนี้ก็เถอะ
嫌にならない。
ไม่เหนื่อยกับมันบ้างอย่างนั้นเหรอ
ガキの頃、
ตอนที่ฉันเป็นเด็กเนี่ยฉันเคยเชิญชวนพวกเด็กๆในละแวกบ้านมาเล่นเป็นนักสืบด้วยกัน
俺は近所の子供たちを集めて、探偵ごっこをするのが好きだった。
ตอนนั้นน่ะสนุกมากๆนะ
仲間にはお揃いのバッジを作って配って、
แล้วฉันก็ได้ทำตราเข็มกลัดนักสืบให้ทุกคน
それを胸につけて
และพวกเราก็ไปลาดตระเวนด้วยกัน
パトロールしていると誇らしかった。
ตอนที่ติดเข็มกลัดนั่นไว้ที่อก ฉันรู้สึกภูมิใจมากๆนะ
偉そうに言ったものさ。
เหมือนฉันจะได้ใจมากไปหน่อยนั่นแหละ
この町は俺たち探偵団が守ってるんだって。
ฉันเคยพูดเอาไว้ว่า พวกเรากลุ่มนักสืบนี่แหละจะคอยปกป้องเมืองนี้เอง
あれから何十年と経ってるのに、
เรื่องนั้นน่ะมันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว
あの頃の仲間たちに嘘をつけなくてな。
แต่ยังไงฉัน ก็ไม่อยากโกหกพวกเพื่อนๆเมื่อตอนนั้นหรอก
この金井区は今、
เขตคาในในตอนนี้น่ะกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
大きく変わろうとしている。こんな時だからこそ
สถานการณ์แบบนี้เนี่ยแหละ
探偵団は必要なんだ。
ที่นักสืบยิ่งจำเป็นสำหรับเมืองนี้นะ
だから
เพราะงั้น
今でもこうして探偵をやってる。
ถึงฉันจะเหลือตัวคนเดียวเนี่ย ยังไงฉันก็จะเป็นนักสืบต่อไป
何にも成長してないのね。
ไม่ได้เติบโตขึ้นเลยสินะเนี่ย
それは。
นั่นมัน
さっきは守ってくれてありがとう。
ขอบคุณนะที่ปกป้องฉันก่อนหน้านี้นะ
もしかしたら
คือว่า
これからも私を狙うやつがたくさん来るかもしれない。
จากนี้ไปเนี่ย อาจจะมีคนอีกมากมายจ้องจะเอาชีวิตฉันอีกก็ได้
そこで相談なんだけど、
ก็เลยอยากจะจ้างงานน่ะ
探偵さん、
คุณนักสืบ
ボディーガードとして
สนใจ มาเป็นบอดี้การ์ดให้ฉันไหมล่ะ
雇われてみるっていうのはどう？
いつかこういう日が来た時のために
ก็ว่าแล้วว่าสักวันวันนี้ต้องมาถึง ดีจังที่ฉันเคยทำงานวิจัยแบบนั้นเอาไว้
研究しておいてよかった。私の薬は
ยานี้น่ะ
神経細胞を再生させるもの。
สามารถฟื้นฟูเซลล์ประสาทได้
まだ開発途中だったけど、
มันยังอยู่ในขั้นพัฒนาก็จริง แต่เอาเป็นว่า
サンプルを残しておく。
ฉันจะทิ้งตัวอย่างเอาไว้ให้ก็แล้วกัน
誰かが研究を引き継いでくれれば
ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนรับมันไปสานต่อเนี่ย
完成させられるかもしれない。
เขาอาจจะทำให้งานวิจัยนี้สำเร็จก็ได้
もしかしたらゾンビ化した脳神経も
บางที มันอาจจะสามารถฟื้นฟูเซลล์สมองที่กลายเป็นซอมบี้ให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้ก็ได้นะ
再生させられるかもしれないわ。
เพื่อฉัน
私のためにこん
คุณถึงต้องกลายเป็นแบบนี้ไป
な姿になってしまって。ありがとう、
ขอบคุณนะ
私の探偵さん。
คุณนักสืบของฉัน
頑張ったわね。
พยายามมามากเลยสินะ
もしこの薬がダメでも、
ถ้าเกิดว่ายานี้ไม่ได้ผล
また私に会えると思えば
ถ้าได้มาเจอฉันอีกครั้ง
気も楽でしょ。
คงจะทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณนะ คุณนักสืบของฉัน จบ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ตกลงแล้วเป็นผีหรือเป็นโฮโลแกรมนะ แต่ว่าในเมื่อสุดท้ายแล้วตรานักสืบมันอยู่ในมือเนี่ย ก็แสดงว่ายาที่ว่าคงมีอยู่จริงนะฮะ ประมาณนั้น ถ้าให้สรุปตามที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือแว่นที่หัวหน้ายาโคใส่ให้เราเห็นอยู่ตลอดเนี่ย สรุปแล้ว มันเป็นของดูต่างหน้าของภรรยาที่เสียไปนะฮะ และสรุปแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าจริงๆคู่นี้เนี่ยเขาเคยเจอกันเป็นเพื่อนเล่นเป็นนักสืบด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วคุณภรรยาเนี่ยก็ทิ้งยาไว้ให้ ซึ่งอาจเป็นยาที่รักษาเซลล์สมองที่กลายเป็นซอมบี้ให้กลับมาเป็นปกติได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ยทีมงานที่เขาเขียนบทเนี่ยเขาเลือกจะให้จบแบบปลายเปิดเอาไว้นะฮะ ให้เราไปมโนกันต่อเอาเองว่าสุดท้ายเนี่ยคุณคิดว่ายานี้จะได้ผลไหม ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าถ้ายามันใช้ได้ผลเนี่ยก็คงจะกลายเป็นว่าทุกอย่างจะจบสวยนะ โฮมุนครุสที่กลายเป็นซอมบี้เนี่ยก็อาจจะกลับเป็นเหมือนเดิมได้กันหมดประมาณนั้น โอเคDLC สุดท้ายเนี่ยก็จบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขอพูดถึง อะไรต่อมีอะไรนิดหน่อยแล้วกันเนาะ เรื่องเมื่อกี้เนี่ยก็คือ เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นอดีตเมื่อ5ปีก่อนไอ้เรื่องสัปดาห์ว่างเปล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ3ปีก่อนเนาะก็คือภรรยาของหัวหน้าเนี่ยเขาน่าจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็คือ พวกเขา2คนเนี่ยคงจะได้อยู่ด้วยกันจนรักกันเนี่ยสักราวๆ2ปีได้นะฮะโดยประมาณ พอได้เห็นอดีตตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ เราได้เข้าใจความรู้สึกของหัวหน้ายาโคมากขึ้นเนาะว่าจริงๆแล้วเธอคนนี้สำคัญกับเขามากแค่ไหนประมาณนั้นใช่ไหม ไปไปมาๆเนี่ยหัวหน้ายาโคอาจจะกลายเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้เลยก็ได้นะประมาณว่า เหมือนเขาเป็นตัวแทนคนธรรมดาในโลกอันโหดร้ายเนาะ ก็คือจริงๆเนี่ยก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะว่าเขาเนี่ยเป็นนักสืบไฟแรงที่มีอุดมการณ์ที่ดีแต่ว่า พอเขาสูญเสียคนรักที่เหมือนกับเป็นทุกอย่างในชีวิตไปเนี่ยมันเลยทำให้เขาเปลี่ยนไปแล้วก็ทำเรื่องแบบนั้นลงไปใน chapter 4เนาะประมาณนั้น ข้อหนึ่งที่เกมไม่ได้อธิบายโดยตรงแต่ผมวิเคราะห์ขึ้นมาเองเนี่ยก็คือประมาณว่า เหตุผลว่าทำไมซอมบี้บางคนถึงพูดได้ขณะที่ส่วนมากเนี่ยจะพูดไม่ได้อันนี้เนี่ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับสติปัญญาตั้งต้นของคนคนนั้นละมั้งคืออย่างหัวหน้ายักษ์โคเนี่ยถึงเขาไม่ได้เป็นยอดนักสืบ เขาก็คงฉลาดระดับหนึ่งแหละตอนที่เป็นซอมบี้เนี่ยเขาก็เลยยังมีสติถึงขั้นที่เอาหลักฐานมาช่วยยูมะไขคดีได้ใช่ไหมในตอนสุดท้ายนั่นน่ะ หรืออย่างดร.เวสกาอดีต CEO คุณซิลตัวปลอมศิลปินนักเชือดฟิงค์เนี่ยพวกนั้นก็น่าจะเข้าข่ายว่าเป็นคนสติปัญญาดีใช้ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันก็เลยยังพอพูดได้ตอนที่กลายเป็นซอมบี้นะฮะ ส่วนมาโคโตะที่มีต้นแบบมาจาก Number One เนี่ยเพราะสติปัญญาเขา ดีที่สุดในโลกโฮมุนครุสที่เกิดมาเนี่ยมันก็เลยสมบูรณ์แบบโดยปริยายผมคิดไว้ว่าสาเหตุมันคงจะประมาณนี้แหละเนาะที่ว่า ทำไมโฮมุนครุสที่ไม่สมบูรณ์ตอนตายไปแล้วบางคนพูดได้บางคนพูดไม่ได้เนาะเหตุผลคงประมาณนี้แหละ ก็ซีรีส์นี้เนี่ยก็จบลงอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะไม่น่าจะมีอะไรค้างคาแล้วแหละ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาจนจบนะฮะ ผมก็ไปเห็นข่าวมาเหมือนกันว่าเหมือนทีมงานเขาก็สนใจจะทำภาคต่อเหมือนกันนะแต่ว่าเขาบอกไว้ว่ารอบหน้าเนี่ยตัวเอกน่าจะเปลี่ยน ซึ่งผมว่ามันก็ make sense แหละเพราะว่า ถ้าเกิดว่าให้ยูมาที่ความจำกลับมาแล้วเป็นตัวเอกต่อเนี่ยคงจะเก่งเกินไปแล้วแหละจริงไหมคงอย่างนั้นแหละ จริงๆมันก็ยังมีอันนี้นะฮะ How to be a Master Detective a Yako Furio Case เนี่ยอันนี้มันเป็น Visual Novel นะฮะเป็นนิยายแบบ มีตัวหนังสือแล้วก็มีซาวประกอบนิดหน่อย เท่าที่ผมเคยไปหาข้อมูลมาเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องราวก่อนจะเริ่มเนื้อเรื่องหลักนะฮะ อารมณ์เหมือนอ่านนิยายเลยแหละแต่อันเนี้ยผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูเพราะว่าผมเองทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยอ่านดูจนจบนะมันค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันส่วนตัวคิดด้วยตัวเองแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่สำหรับผู้ชมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาอ่านกันได้ผมคิดว่าน่าจะมีลงอยู่แล้วมั้งนะแต่อาจจะต้องแปลเหนื่อยหน่อยนะเพราะมันค่อนข้างยาวนิดนึงประมาณนั้น โอเค ก็เกมนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยเนาะ สำหรับโปรเจกต์ต่อไปเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะได้สตาร์ทเลยก่อนสิ้นปี หรือว่าจะไปสตาร์ทเอาปีใหม่นะฮะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงแล้วกัน ตอนนี้ก็มีเรื่องที่ต้องสะสางให้เรียบร้อยอยู่ก่อน เพราะงั้นก็ยังไม่ขอรับปากแล้วกันว่าจะสตาร์ทเมื่อไหร่ ประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็เกมนี้จบเรียบร้อยนะฮะ พอไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะฮะ ก็โปรดติดตามโปรเจกต์ต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ไปแล้ว